สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภ สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับมาดูซิว่าการโคจรของดวงดาวนั้นจะส่งผลดีร้ายประการใดบ้างต่อลัคนาเกิดท่านนะครับ ชาวลัคนาพฤษภนั้นนะครับก็ คงจะชินกับดาวมฤตยูแล้วนะครับที่เข้ามา ตั้ง นานแล้วนะครับเข้ามาเกือบปีแล้วนะครับ ก็อยู่กับท่านอีกนานดังนั้นเนี่ยก็อย่าไป ตระหนก ตกใจกับมันมากนะครับ มาดูซิว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรเดือนนี้นะครับ ดาวของท่านเนี่ย ดาวประจำตัวท่านได้อยู่ภพมรณะ นะครับก็ต้องดูแลสุขภาพบ้างหรือบางคนอาจจะมีการเดินทางไกลเดินทางบ่อย ขึ้นนะครับหรือไปทำงานที่ไกลขึ้น หรือมีการเปลี่ยนแปลงสภาพการทำงานไปเลยแต่การ ทำงานในเดือนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น พนักงาน เงินเดือนหรือทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงที่มีการสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังทีเดียวและในเนื้องานของท่านเนี่ย เป็นเรื่องของการติดต่อ ประสานงานทั้งวงในและวงนอกนะครับ ในเดือนนี้ งานส่งผลดีนะครับ โดยเฉพาะในครึ่งเดือนแรกเนี่ยท่านอาจจะมีการ แก้ปัญหาในงาน หรือบางคนนะดูเหมือนงานมันมีปัญหาแต่อย่าเพิ่งท้อใจนะครับพอครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ย มันเหมือนหนังคนละม้วนนะฮะ สิ่งที่ท่านทำไปเนี่ย มันกลับส่งผลดี ครึ่งเดือนแรกดูเหมือนจะถูกเอาเปรียบหรือเปล่าจะถูกหลอกใช้หรือเปล่าทำไม มี เจ้านายมาจี้เราจังเลยนะครับ แต่ในแท้ที่จริงแล้วมีการ backup อยู่เบื้องหลังนะครับก็ถือว่าลุยได้เดือนนี้นะครับแต่ว่า ไปแบบ แนบเนียนหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีการทำงานทั้ง อย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการนะครับเรียกว่างานใต้ดินก็ต้องทำการประสานงานที่เกิด ประโยชน์และได้ผลเป็นอย่างยิ่งนะครับ และในเดือนนี้นะครับทางด้านการเงินดาวการเงินของท่านเดินดีทีเดียวนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยก็สตาร์ทอยู่ในภพสุภะแล้วนะครับไปยังภพกัมมะเดินได้อย่างรวดเร็ว เดือนนี้การเงิน หมุนคล่องตัวดี บางคนเนี่ยอาจจะได้ เงินก้อนจากงานนะครับ เพื่อนี้อาจจะนำไป แก้ปัญหาหนี้สินทรัพย์สินหรือบางคนอาจจะซื้อทรัพย์สินใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นเรื่องใหญ่ๆโตๆขึ้นนะครับเป็นความมั่นคงในชีวิตท่านมากขึ้นนะครับ เดือนนี้ถือว่าดี มาดูทางด้านความรักนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกท่านอาจจะมีการห่างเหินคู่ครองคนรักไปบ้างนะครับแต่พอครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ยความรู้สึกมันดีขึ้นความ เวลาที่มีให้กันเนี่ยมันมากขึ้นได้มีความ ลงตัวได้มีความกระชับความสัมพันธ์พูดคุยกันมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเวลาอยู่ด้วยกันด้วยการใช้ชีวิตที่มันมีความโรแมนติกมากขึ้นถือว่าชาวลัคนา ราศีพฤษภเนี่ย เดือนนี้ท่านทุ่มเหนื่อยไปแต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมาในหลายๆด้านนั่นถือว่าคุ้มค่านะครับเอาละครับก็ขอครับเป็นกำลังใจให้นะครับในเดือนแห่งความรักนี้แล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับขอบคุณที่ติดตาม รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ